สวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง GotGabey นะครับซึ่ง EP 5 นะครับสำหรับการที่เราจะมาพูดถึงประสบการณ์การขายตรงของเรานะครับซึ่ง หลังจากที่ เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาช่วยขายใช่ไหมแต่ คือความรู้สึกตอนนั้นเนาะแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวว่ากันนะครับคือตอนนั้นเนี่ยเราก็รู้สึกว่า เขาบอกว่าเขาจะช่วยขายแต่สุดท้ายเขาก็ไม่ช่วยขาย งี้ แล้วพอนานๆไปเราพอไปดูในแชทนะเราก็เป็นคนที่แบบว่า เราก็คนเนาะเราก็มีความรู้สึกโกรธหรือแบบทำไมไม่ทำตามที่พูดอะไรเงี้ยเราก็มีแบบทักเขาไปรัวๆเขาก็มีทักเรากลับมารัวๆเหมือนกันก็เลยแบบน่าจะต่างคนต่างประสาทแดกนะครับแล้วหลังจากนั้นเขาก็หายไปเขาไม่ตอบแล้วเขาก็ขึ้นรูปสีดำต่อ EP 6จ้ะ